สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของครูสุริยันเทพเฉลิมนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา คนไทยกับพระพุทธศาสนา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานาน คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญต่อคนไทย และชาติไทยดังนี้ 1. พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติ จากการที่คนไทยนับถือพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้วิถีชีวิตของคนไทยได้รับการผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆ กิจกรรมทางสังคม จะมีหลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกทั้งลักษณะนิสัยของคนไทย เช่น การมีความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความเสียสละ ล้วนได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักและประทับใจในประเทศไทย 2. พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรม จากการที่คนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนามีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนไทย จนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องและสะท้อนความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา เช่น การก่อสร้างวัดวาอารามที่มีความงดงาม การปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆ ภาพวาดเรื่องราวที่แสดงพุทธประวัติและอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สถาปัตยกรรมก็คือการก่อสร้างนะครับ ส่วนประติมากรรมก็คือการปั้นหรือการหล่อขึ้นมานะครับ ส่วนจิตรกรรมก็คือการวาดนะครับ 2. ประเพณี ประเพณีไทย เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีเข้าพรรษา ซึ่งในประเพณีเหล่านี้จะมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ในวันสงกรานต์จะมีการตักบาตรทำบุญ สรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระคุณเจ้า ประเพณีไทยก็คือประเพณีที่คนไทยทุกภาคส่วน ทุกจังหวัดประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานจนกลายเป็นวัฒนธรรม คือทำแล้วเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ส่วนประเพณีท้องถิ่นก็จะจำเพาะเจาะจงเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ ซึ่งทุกประเพณีก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเกือบทุกประเพณีที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ 3. ภาษาและวรรณคดี วรรณคดีบางเรื่องมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น มหาเวสสันดรชาดก พระมหาชนก เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ไตรภูมิพระร่วงเป็นหนังสือสอนศีลธรรมบาปบุญคุณโทษ มหาเวสสันดรชาดกนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับคำว่าชาดกแปลว่าเรื่องที่มีที่มาอิงจากพระไตรปิฎกนะครับ ในครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร เพื่อสร้างทานบารมีบำเพ็ญทานบารมีนะครับ ก็คือการให้การบริจาค โดยไม่เสียดายทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกประการนะครับ ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพระมหาชนกนะครับ ก็คือพระโพธิสัตว์นะครับ ที่พระองค์ได้บำเพ็ญความเพียรความพยายามนะครับ พระองค์แหวกว่ายในมหาสมุทรตั้ง 7 วัน 7 คืนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเมืองมิถิลานะครับ ก่อนที่พระองค์จะสิ้นกำลังก็จะมีเทวดาผู้หญิงนะครับ ที่เรียกกันว่านางฟ้ามณีเมขลานะครับ มานำร่างของพระองค์ไปสู่ยังเมืองมิถิลา ส่วนไตรภูมิพระร่วงนะครับ เป็นหนังสือที่พญาลิไทยนะครับ รัชกาลที่ 6 แห่งกรุงสุโขทัยนะครับ พระองค์ได้แต่งขึ้นนะครับ เป็นเรื่องราวเป็นหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ ที่สอนให้คนไทยในยุคนั้นนะครับ ประพฤติคุณงามความดีนะครับ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษนะครับ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยเราในยุคนั้นนะครับ มีการนิมนต์พระคุณเจ้า นิมนต์พระสงฆ์มาจากลังกาทวีปมาสอนพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ มีการสร้างวัดวาอารามพระพุทธศาสนาที่เป็นหลักฐานเยอะแยะมากมายที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ 3. พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยชาวพุทธ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการอบรมสั่งสอนจริยธรรมของคนไทยในสังคม เป็นบ่อเกิดของศิลปะวิทยาการต่างๆ และสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในเทศกาลสำคัญ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่า ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่แล้วจะไปตักบาตรทำบุญที่วัดนะครับ มีเรื่องราวเดือดร้อนใจก็จะไปไหว้พระไปขอพรไปปิดทองนะครับ เพื่อให้หายจากความทุกข์ความเศร้าความกังวลนั้นนะครับ ไม่ว่าจะมีงานบุญงานบวชก็จะต้องไปจัดกิจกรรมที่วัดนะครับ งานศพก็ตามนะครับ แม้กระทั่งการจัดการประชุมการสัมมนานะครับนะวัดวาอารามพระศาสนาล้วนแล้วเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ เป็นศูนย์กลางแห่งการดำรงชีวิตของคนไทยก็ว่าได้นะครับ 4. พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย การพัฒนาชาติไทยต้องอาศัยการพัฒนาทางด้านจิตใจควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านวัตถุ ซึ่งหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาช่วยให้การพัฒนาชาติไทยเป็นไปในทางที่ถูกต้อง เหมาะสม เช่น พระพุทธศาสนามีหลักธรรมโอวาทสามที่สอนให้ละเว้นความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เมื่อชาวพุทธปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามจะส่งผลให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเป็นคนดีก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ปฏิบัติตนในทางที่ดีเพื่อพัฒนาสังคมและพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไปครับ หลังจากที่เราได้รับความรู้เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำกิจกรรมท้ายบทพร้อมกันนะครับ ให้นักเรียนเขียนความสำคัญของพระพุทธศาสนาเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ที่คุณครูทำเป็นวงกลมเอาไว้นะครับ ก็คือให้นักเรียนเขียนแนวความคิดนะครับว่าความสำคัญของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นรากฐานแห่งความมั่นคงของการพัฒนาชาติบ้านเมือง หรือเป็นศูนย์รวมจิตใจ หรือว่าเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจนะครับ เวลาที่ไม่สบายใจ เรามักจะไปไหว้พระไปขอพร ไปไหว้พระปิดทองนะครับ เพื่อลดความกลัวในสิ่งต่างๆ ลดความกังวลใจเพื่อความสบายใจนะครับนะเป็นหลักในการพัฒนาชาติ เพราะพระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับนะโดยเฉพาะโอวาทสามนะครับ สอนให้ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ทุกๆศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะครับ ทุกศาสนามีหลักธรรมมุ่งเน้นให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเป็นคนดีนะครับ มีจุดหมายปลายทางก็คือสอนให้คนนั้นเป็นคนดีนะครับ เขียนเสร็จแล้ว เขียนใส่กระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ แล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองนะครับ ก็จะทำในลักษณะนี้นะครับ นักเรียน ทำในกระดาษ A4 ง่ายสุดครับ เอาปากกาเขียนเป็นรูปก้อนเมฆกลางหน้ากระดาษนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา ส่วนวงกลมๆนี้นะครับ นักเรียนก็ไปหาความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ อาจจะเขียนได้ข้อละ 3-4 บรรทัด ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ หรือจะไปศึกษาค้นคว้าใน YouTube นะครับ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ หรือจะดูในคลิปนี้ที่ครูสอนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งในไลน์กลุ่มของนักเรียนเองนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ